สวัสดีครับผมธนาค้าร่มรวยนะครับ วันนี้เราก็มาทำ face shield เพื่อไปบริจาคให้กับ 10 โรงพยาบาลนะครับ ที่จะต้องการใช้จริงๆ ในเป็นอุปกรณ์เพื่อป้องกันโรคต่างๆนะอย่างโควิดหรือว่าอะไรต่างๆนะครับ ส่วนที่บริษัทธนาค้าร่มรวยแจกก็มี face shield นะตอนนี้กำลังทำกันอยู่เลยฮะเห็นไหมฮะนี่ face shield เราก็ทำอยู่นะครับ แล้วก็เป็นแว่นตา นะสิ่งที่เราจะนำไป ให้กับโรงพยาบาลที่ต้องการใช้นะครับ มีแว่นตานะครับ แว่นตานี่สามารถสวมป้องกันฝุ่นได้
นี่นะคะคุณธนาทำเองกับมือเลยนะคะ
นะฮะนี่ครับเป็นไงฮะ face shield นะฮะ10 โรงพยาบาลนะครับ แล้วก็หน้ากาก ผ้าปิดปากตัวเนี้ยผมจะให้ไปเพื่อว่าให้โรงพยาบาลอาจจะไปให้คนป่วย หรือว่าอะไรต่างๆ เพราะว่ามันเป็นผ้าปิดปากมัน ก็สามารถที่จะป้องกันได้นะตัวนี้นะครับก็ให้ไปด้วยนะครับให้กับโรงพยาบาลทั้ง 10 แห่ง แล้วก็รองเท้าฮะตัวนี้ก็จำเป็นนะรองเท้านี่จำเป็นเลยนะสำหรับ ต้องใส่เวลาป้องกันเชื้อโรค นะสู่รองเท้าแล้วก็เป็นเสื้อกันฝนนะเสื้อกันฝนนี่เอาไปใส่คลุมแทนเสื้อชุดกราวนะฮะของพยาบาลตัวนี้ใส่แล้วทิ้งได้เลยนะฮะตัวนี้ก็มอบให้เหมือนกันนะฮะตัวนี้ก็เป็นอุปกรณ์ที่จะต้องเอาไปให้กับโรงพยาบาลทั้ง 10 แห่งนะครับผมเสื้อกันฝนก็เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ นะฮะก็เป็นการ บริจาคร่วมด้วยช่วยกันนะเนาะทั้ง 10 โรงพยาบาลนะฮะก็ขอให้ทุกท่านได้รับไปแล้วก็เอาไปนำไปใช้เนาะเพื่อเป็นประโยชน์ต่อ ทั้งคนป่วยทั้งพยาบาลทั้งหมอทั้งอะไรเนี่ยเนาะธนาค้าร่มรวยก็ขอมอบให้นะครับขอบคุณมากนะครับธนาค้าร่มรวยขอบคุณมากครับสวัสดีครับ